จะถึงแล้ว อันนี้ก็คือขับในหมู่บ้านปกติเลยนะ คือเนินแล้ว โอ้ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับดนจากช่อง Captain DIY นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านออโต้พาร์ทนะครับ เป็นร้านที่ดูแลเรื่องช่วงล่างรถยนต์นะฮะก็ทางร้านติดต่อเข้ามานะครับ บอกว่ามี solution ช่วงล่างนะฮะที่สามารถที่จะปรับแต่งให้รถยนต์ MG ZS EV ของผมเนี่ยดีขึ้นแล้วก็นุ่มนวลขึ้นได้แบบเขาบอกว่า จะลงตัวมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยมานะวันนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ที่ร้านนี้อยู่แถวแถวเทพารักษ์นะครับ เทพารักษ์เข้ามาปากซอยมันเขียนว่าเทพารักษ์ซอย70นะครับ ก็เข้ามาก็ในร้านเป็นร้านทำเกี่ยวกับช่วงล่างมาน่าจะเป็น 10 ปีแล้วนะครับ เท่าที่คุยกับเจ้าของนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาจะ modify อะไรให้เราบ้างนะครับ จากที่ผมเคยทำนะกับทางร้านของคุณเอกนะครับ ก็ ยังรำลึกถึงคุณเอกเสมอเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เพราะหลังจากที่ทำตอนนั้นเนี่ยผ่านมาประมาณเกือบ1 ปีแล้วนะครับ ก็ชุดที่ใช้เนี่ยก็ยังใช้งานได้ดีแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรามาลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ ก็สำหรับคนที่ใช้ MG ZS EV ที่ยังไม่เคยทำช่วงล่างอะไรนะครับ แล้วก็อยากได้ช่วงล่างอันนี้จะแตกต่างกับที่เคยทำมาตอนนั้นทุกอย่างของเดิมหมดเลยนะครับโช้คสปริงเหมือนเดิม แต่วันนี้เดี๋ยวจะเอาชุดเดิมออกนะครับ แล้วก็ ใช้การอัปเกรดโช้คของเดิมที่มีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าขั้นตอนเขาทำยังไง แล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดเราจะได้คุยกับเจ้าของนะครับ แล้วก็ไปทดสอบรถกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เราไปดูเลย นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเจ้าของอู่ที่นี่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวนิดนึงแล้วกันนะครับ แนะนำตัวให้ผู้ชม ทราบนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ผมสุนทรมิตรมงคลครับ ก็เราทำอู่ ที่เกี่ยวกับการอัปเกรดงานช่วงล่างรถยนต์นะครับ อู่ก็คือ Auto Part Center นะครับ เราเป็นตัวแทนโช้คอัพมอนโร นะครับ แล้วก็ในส่วนของMG คันเนี้ย
ครับ
เราใช้เป็นโช้คที่เป็นงานแบบ Custom Made
Custom Made Custom Made คือ
ก็คือเป็นการเซตโช้คตาม สไตล์ลูกค้าว่าลูกค้าอยากได้
อ๋อ
feeling ประมาณไหนยังไง
อ๋อก็คือไม่ใช่ว่าเป็นชุดสำเร็จแล้วก็มาถึงจับใส่ไม่ใช่อย่างนั้น
เรียกว่าเป็นกึ่งสำเร็จดีกว่า
กึ่งสำเร็จอ๋อเพราะว่าอันเนี้ยก็คือเป็น
อ่าฮะเป็นกึ่งสำเร็จ
ไอตัวเสื้อนี้ตัวโช้คด้านนอกนี่จะเป็นของรถคันนี้
จริงๆก็คืออย่าง
ครับ
ตัวอุปกรณ์พื้นฐานเลยก็คือตัวไส้โช้ค monotube นะครับพวกเนี้ย
ครับ
4 ชิ้นเนี้ยก็คือผลิตโดยมอนโรยุโรปนะครับซัพพลายเออร์ของเราคือบริษัทมอนโรเป็นซัพพลายเออร์นะครับ
อืมอ๋อเป็นของมอนโรเลย ครับ อ๋อ
ตอนนี้งานที่เราต้องเอามาทำต่อก็คืออย่างข้างหน้าเนี่ยครับ เราใช้เสื้อโช้คเดิมของลูกค้าเราผ่าอุปกรณ์ข้างในออกหมดเลย
อ่ะ มีอันนอกเนี่ยเท่านั้นเองที่เป็นของรถ
เนี่ยครับชุดเนี้ยที่เป็นของเดิม
อ๋ออ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวบางคนอาจจะไม่เข้าใจไม่รู้ว่ามันคืออะไรนี่คือโช้ค
ใช่ครับ
โช้คอันนี้คือส่วนโช้คหน้า อันนี้โช้คหลังนะครับอันนี้ก็มีแค่ส่วนตรงนี้นะที่เป็นของติดรถมา
ใช่ครับ
นอกนั้นเป็นที่ทางร้าน modify ไปนะครับ
อันนี้คือนะครับไส้โช้ค
ไส้โช้ค
ตัวใหม่ครับคู่หลังหนึ่งคู่คู่หน้าก็คือของใหม่ก็จะเป็นในส่วนนี้
อ๋อ ครับ อันนี้ใหม่เลยใหม่เลยอ๋อ
นะครับ ถามว่าโดยเชิงเทคนิคทำไมเราถึง เลือกใช้เป็นโช้ค monotube มาบริการ
อ่า ครับ
จุดหลักเลยนะครับข้อดีของโช้ค monotube เนี่ย เป็นโช้คที่ให้ได้ทั้งเรื่องของการควบคุมรถ
อืม
นะครับในด้านสมรรถนะ
ครับ
เข้าโค้งด้วยความเร็วสูงมั่นใจ
อืม
นะครับอาการเวลาโดดสะพานจังหวะขึ้นยืดไม่เยอะ เวลาลงก็ทีเดียวอยู่แล้วไป ไม่มีอาการยุบกระแทก
อ๋อ ครับครับ
นะครับอาการวิ่งบนถนนไม่เรียบเช่น ถนนแบบเส้นบางนาตราดไอ้ที่เป็นลอนคลื่นนะครับ
อ๋อโอ้โห ผมเคยวิ่งแล้วกระเด้งกระเด้งไม่รู้เรื่องเลยครับ
คือเอาง่ายๆครับไม่ต้องวิ่งเร็ววิ่งสัก 70-80 ก็ ยุบสุดถีบลอย
อ่า
จะเป็นอย่างเงี้ยทั้งเส้น
ครับ
โช้คแบบนี้ทำให้เราสามารถจะวิ่งด้วยความเร็วสักประมาณ150ลูดได้เลยไม่ยุบสุดไม่ถีบลอย
อืม อ๋อ โอ้แล้วก็ตัว ZSEV เนี่ย ผม เคยขับแต่ข้างหน้า
ครับ
แล้วช่วงหลังเนี่ย <laughs> มีโอกาสได้นั่งข้างหลังโหแค่ขึ้นเนินนิดเดียวนะครับมันเขาเรียกว่าถีบใช่ไหมมันถีบแบบ
ถีบ ฮะถีบ
กระเด้งลอยแบบตกใจเลยตอนแรกผมไม่คิดมาก่อนว่ามันจะเด้งขนาดนี้
อือฮึ
แล้วอันเนี้ยช่วยไหมครับ
เก็บได้สักผมตี 90%
90%เลยเหรอครับนั่นหมายความว่าคืออาการกระเด้งนี่แทบจะหายไปเลยนะถ้า 90%
ใช่ครับ ประมาณนี้นะครับ
ครับ
สิ่งที่ได้นอกจากเรื่องของการควบคุมรถ สิ่งที่ได้ด้วยคือเรื่องของความสบายในการซับแรงกระแทก
อืม
สินค้าในตลาดส่วนใหญ่จะเจอว่า ถ้าเป็นโช้คแนว performance โอเคครับเร็วมั่นใจ ใช้ความเร็วสูงมั่นใจแต่การซับแรงกระแทกแย่ลง
ที่เราเรียกว่ากระด้าง อ๋อ
นะครับ
มันก็อาจจะไม่ถูกใจ คนใช้งานที่เป็นอายุเยอะหน่อยวัยผู้ใหญ่อาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่ถ้าอย่างนั้น
ต้องบอกว่าขาซิ่งอาจจะรับได้
วัยรุ่นชอบ
นะครับแต่ถ้ามาเจอคุณพ่อคุณแม่มานั่ง
ครับ
ลูกเมียมานั่ง
อ่า
มีเสียงบ่น
โดนบ่นแน่เลยนะครับ
อะไรแบบนี้นะครับอันนั้นมันจะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็น character ส่วนใหญ่ของพวกโช้คในตลาดทั่วๆไป
อ๋ออันนี้ก็คือถ้าใครจะทำลักษณะนั้นก็ต้องแลกกันเนาะแลกเรียกว่าแลกกันว่าเออถ้าอยาก หนึบอยากซิ่งได้ก็ต้องแลกกับความกระด้างที่ต้องได้รับ
ครับ
แต่ถ้าชุดนี้คือที่บอกว่า ทั้งขับเร็วได้ควบคุมรถดี
ครับ
นุ่มด้วยโอ้โห
ครับ คืออาการรถเนี่ยอย่างบางคนถามว่าขับเร็วได้เร็วขนาดไหน
ครับ ครับเร็วแต่ละคนไม่เท่ากันอีก
นะครับ ใช่นะครับเร็วขนาดไหนก็เอาเป็นว่าอย่างรถต้นแบบที่เราใช้พาลูกค้าไปลอง
ครับ ครับ ครับ
ก็ Subaru XV เป็นรถที่เซตมาเผื่อวิ่ง circuit
อ๋อ วิ่ง circuit ด้วย
track day ขับ race ได้นะครับเหมือนเดียวกันขับใช้งานได้ทุกวัน
ท่านผู้ชมฮะ เมื่อกี้ก่อนที่จะมาถ่ายตรงนี้เมื่อกี้ผมไปลองนั่งรถ XV ของเจ้าของอู่มาแล้ว แล้วเขามุดให้ดูแล้วโอ้คือเสียวเลยแต่ว่าคือรถมันเอาอยู่จริงนะครับคือถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนโช้คตัวนี้ ให้ ZS EV แล้วได้ขนาดนั้นเลยไหมครับใกล้เคียงเลยไหม
ต้องบอกว่า XV เนี่ยด้วยพื้นฐานเขาเป็นรถ All Wheel Drive
ของเดิมเขาดีอยู่แล้ว
นะครับ All Wheel Drive แล้วเขาเป็นลูกสูบเครื่องสูบนอน
ครับ
อาการเหวี่ยงอาการโค้งของ body เนี่ยมันจะน้อยกว่ารถสูบตั้งทั่วไปแต
อ๋อ่
ZS EV คันนี้ก็ยังเป็นมอเตอร์
ครับ
ซึ่งจุดศูนย์ถ่วงมันอยู่ต่ำกว่า
ครับ
เครื่องยนต์สันดาปอยู่แล้ว
เครื่องยนต์สันดาปอยู่แล้วครับ
ตรงนี้มันก็จะมีส่วนช่วยให้ได้ character ที่มันคล้ายๆกัน
ก็ใกล้เคียงคือถ้าใช่เอาว่าใกล้เคียงขนาดนั้นนี่คือถือว่าสุดยอดมากเลยนะ
ครับ ครับ
ครับครับโอเคงั้นเดี๋ยวต้องไปลองโอเค
นะครับก็เดี๋ยวหลังจากติดตั้งก็เดี๋ยวไปพาไป test ว่า
เดี๋ยวไป test อีกทีหนึ่ง
เปลี่ยนแล้วทำอะไรได้บ้าง
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูนะท่านผู้ชมแล้ว ติดตั้งก่อนเดี๋ยวไปลอง test กันครับ
ติดตั้งแล้วไปลอง
อันนี้จะเป็นโช้คหลังนะครับที่เป็นของติดรถนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ
ตัวนี้เหมือนจะใหญ่กว่าหน่อยนึง
อ๋อตัวนี้เหมือนจะใหญ่กว่า
ใช่ครับแต่ด้วยโครงสร้างข้างในพวกนี้มันเป็นโช้ค twin tube
อ๋อ twin tube ครับ
กระบอกที่โช้คทำงานจริงๆอ่ะขนาดมันจะเล็กลงไปครึ่งหนึ่งครับ
อ๋อตัวทำงานข้างในเนี่ยมันจะเล็กลงไปอ๋อ
ใช่ขนาดลูกสูบจะเล็กลงไปครึ่งหนึ่งแต่ถ้าเป็น monotube นี่คือเป็นกระบอกชั้นเดียว
ชั้นเดียว
ซึ่งขนาดลูกสูบเต็มพื้นที่ครับ
อ๋อคือเต็ม
ใช่
ความเลยอ๋อ
ครับ
โอเค
อันนี้ pressure tube มันจะเล็กลงไปครึ่งนึงมันจะเหลือ20กว่ามิลเองครับ
อ๋อก็คือข้างในอ่ะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคอันนี้
ฝาข้างบน โช้ค twin tube อ่ะข้างบนมันจะเราจะเห็นซีลเป็นซีลยางชัดเจนเลย
อ๋อตรงนี้
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นตัว
ครับ
monotube อ่ะมันจะเป็นฝาเหล็กปิด
อ๋อก็คือข้างในเนี่ยจะมีอีกซ้อนกันอีกใช่ไหมถ้าเป็น
ใช่ครับ
twin tube ครับถ้าเป็น
ใช่ครับ
monotube อันเดียวยาวเลย อ๋อ กำลัง จะเอาใส่เข้าไปแล้วนะครับตอนนี้นี่โช้คหลังนะ นี่เทียบกันดูนะครับกับ โช้คเดิมมาจากรถกับนี้ที่ modify ไป อย่างที่บอกเลยครับอันนี้ที่เจ้าของเขาบอกนะครับใหญ่ จะใหญ่กว่านิดหน่อยนะดูใหญ่กว่านิดหน่อยแต่ต้องดูที่แกนเนาะใช่ไหมครับ ดูที่แกนการทำงานของมันเดี๋ยวเราไปลองใส่
คือ
นี่ก็เป็นโช้คหน้านะครับเมื่อเอาสปริงใส่เข้าไปแล้วนะเขากำลังยัดจับยัดเข้าไปนะครับ
ถ้าไม่เปิดสิ้นก็ดูไม่รู้ว่าทำอะไรมาบ้าง
อ๋อ
เหมือนขับรถ กำลังสักประมาณ170 180ม้าในเครื่องยนต์สันดาปอะ
ใช่ครับ
ใช้ได้เลย นะฮะโอเค สุภาพ นี่นะครับไฟตัวนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ ผมไปเปลี่ยนช่วงล่างมานะอัปเกรดมาจาก ออโต้พาร์ทเมื่อวานนี้นะฮะวันนี้จะมาลองตอนนี้นั่งอยู่เบาะหลังรถนะครับนี่นั่งกับเด็กน้อยอยู่ เดี๋ยวคอยดูนะฮะข้างหน้านี้จะเป็นเนินลูกระนาดในหมู่บ้านปกติเนี่ยมันจะเด้งมากเลยนะครับ ขึ้นแล้ว อ๋อ โอ้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดูอีกเนินหนึ่งนะปกติเนี่ย คนนั่งหน้าเนี่ยก็คือจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ถึงแม้จะขับปกตินะครับ แต่คนนั่งหลังพอขึ้นเนินเนี่ยพอผมมานั่งหลังเนี่ยตอนนั้นนี่คือกระเด้งมากเลยมันถีบมากเลยแต่ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองดูนะครับอาจจะถึงแล้วอันนี้ก็คือขับในหมู่บ้านปกติเลยนะขึ้นเนินแล้ว โอ้ การกระเด้งคือถ้าเทียบจากของเดิมที่มันกระเด้งเมื่อขึ้นเนินนะครับที่นั่งด้านหลังเนี่ยถ้าเทียบ 100% นะลดลงไปประมาณ 70-80% เลยทีเดียวนะครับหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนโช้คชุดนี้นะครับก็อย่างที่ทางร้านบอกว่า สไตล์รถบ้านๆขับสไตล์รถบ้านแต่ให้ได้ความเร็วแล้วก็ความมั่นใจในการขับขี่แล้วก็ความนุ่มนวลที่มาพร้อมกันเนี่ยโช้คดีๆเพียงแค่1คู่นะครับทำให้ feeling หรือความรู้สึกในการขับขี่เนี่ยเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะครับกับในราคาที่ทางร้านแจ้งไว้นะครับถ้าใครมาจากช่อง Captain DIY เนี่ยก็จะลดให้ด้วยอีก 10% นะครับผมคิดว่าถ้าใครกำลังมองหา solution ในการอัปเกรดช่วงล่างสำหรับ ZS EV นะครับชุดนี้ผมว่าตอบโจทย์อีกชุดหนึ่งเลยทีเดียวนะครับในราคาที่อาจจะขยับจาก ชุดที่ผมเคยทำณตอนนั้นขึ้นมานิดนึงนะครับอันนี้ ลองดูนะครับท่านผู้ชมลองติดต่อเข้าไปสอบถามรวมถึงรถยนต์รุ่นอื่นๆด้วยนะครับเดี๋ยวตอนท้ายทางเจ้าของอู่นะครับจะมาสรุปให้เราฟังอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างไปลองรถมาแล้วนะฮะเห็นจากในคลิปก็อาจจะได้รับรู้ประมาณนึงอ่ะแต่ถ้าอยากรู้ว่ามันดีหรือไม่ดีแค่ไหนนะครับก็ต้องมาลองเองเนาะก็เดี๋ยวให้ พี่เขาสรุปนิดนึงว่า พอเปลี่ยนแล้วมาขับอีกทีเนี่ย ถ้าในความรู้สึกของคนที่ทำรถมา
ครับ
หลายยี่ห้อหลายรูปแบบเลยเนี่ยพอเปลี่ยนแล้วเป็นไงครับ
ก็คือจริงๆจุดประสงค์การเซตแบบนี้ครับเราทำเป็นรถบ้านควบคุมง่ายนั่งสบายขึ้น
อืมครับ
นะครับคือใช้ความเร็วระดับอย่างที่ไปลองในคลิปก็เฉลี่ย
ร้อย
150 160 ยัง
140 กับ 150สบายสบาย
ขับเลนมุดได้นะครับโดยที่รถไม่เสียอาการแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องเสี่ยง
อ่า ครับ
นะครับคือรถอยู่ในการควบคุมได้ตลอด
อ่าจากที่นั่งก็คือพอเปลี่ยนเลนแบบ
นะครับ
เร็วๆเนี่ยก็คือมันนิ่งเลยนะมันอยู่เลยไม่มีโยนไม่มีอะไรนะครับ
ครับ
อ่าก็อันนี้ของคนทำรถเนาะอันนี้เจ้าของความรู้สึกของเจ้าของรถนะก็คือที่ ได้ทดลองนั่งมาเนี่ยก็สิ่งที่ผมเห็นชัดสุดเลยก็คือเรื่องของช่วงล่างด้านหลังเวลาที่ขึ้นลูกระนาดเนี่ยปกติเนี่ยนั่งลูกระนาดนะครับพอกระเด้ง ล้อหน้าขึ้นเนี่ยยังโอเคเรา มันไม่รู้สึกเท่าไหร่แต่พอล้อหลังเนี่ยโอ้โหกระเด้งเลยแล้วเคยไปนั่งเองเนี่ยล้อหลังเนี่ยโอ้โหกระเด้งแบบถีบมาก
ถีบถีบจนตกใจอะนะครับ
ใช่ครับ แต่พอเปลี่ยนมาตรงเนี้ยคือรู้สึกได้เลยครับรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมัน ความรู้สึกมันเหมือนกับล้อหน้าตอนแรกๆเลยที่ว่าเอ้ย เออมันดีขึ้นจริงๆมันดีขึ้นจริงๆนะครับก็เดี๋ยวถ้าใครที่ เป็นเพื่อนกับผมนะครับ <laughs> มีโอกาสเดี๋ยวให้ลองเลยคันนี้นะครับก็รู้สึกว่ามันดีจริงๆนะ
ก็คือในส่วนของ กลุ่มในคาขับนะครับกลุ่มสมาชิกเราก็จะมีส่วนลดพิเศษให้
อ่าโอเค อ๋อ
มันถ้ามาในส่วนของการแนะนำของพี่ดนเนาะ
โอเคก็คือจากในกลุ่ม
เราก็จะทำส่วนลดพิเศษให้
ZSCV แล้วก็ในกลุ่มของ ที่ดู YouTube นะครับ ช่องกัปตัน DIY
กลุ่มแฟนคลับ
ครับครับก็มาติดต่อเข้ามาที่อู่นะครับ แล้วก็ แจ้งว่า
Auto Part Center
มาจากช่องกัปตัน DIY นะครับ ก็จะมีส่วนลดให้
นะฮะ
ยังไงครับ
ก็คือปกติอย่างชุดเนี้ยอยู่ที่ 24,000 บาท
24,000ครับ
นะครับเราก็จะมีส่วนลดให้จาก ถ้ากลุ่มที่เป็น recommend มาจากของพี่ดนก็
ครับก็มาจากช่องกัปตัน DIY
ลดไปเลย 10%
10% ก็คือลดไปประมาณ 2,400
2,400
อ๋อแล้วก็การรับประกัน
2 ปีหรือ 50,000 กิโล
ของช่วงล่าง 2 ปีหรือ 50,000 กิโลคือถ้า
ครับ เสียหายในช่วงประกันก็เปลี่ยนตัวใหม่
เสียหายเห็นด้วยเลยโอ้สุดยอดเลยนะครับ
ครับ ครับ
ก็ระยะเวลาในการติดตั้งสมมติว่าตั้ง
คำนวณคร่าวๆประมาณสัก 3-4 ชั่วโมง
3-4 ชั่วโมงก็นะครับก็ถ้าให้ดีก็เผื่อไว้นะครึ่งวัน
ครับ เผื่อเวลานิดนึง
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ประมาณ
ก็ แต่วันเดียวเสร็จแน่นอนนะครับ ก็ผมก็มาเช้าก็มาเนี่ยก็ได้เปลี่ยนแล้วก็ลองรถเรียบร้อยนะครับ ถ้ามีปัญหาสงสัยอยากถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ ช่องทางการติดต่อแล้วก็
ครับ
ทำแต่ MG อย่างเดียวไหมครับ หรือว่าทำได้ทุกยี่ห้อเลย
จริงๆคอนเซปต์เราครับแปลกแค่ไหนก็บริการได้ครับ
เอาเท่าที่คุยนะครับ มีรถแปลกๆเข้ามาทำเยอะมากนะครับ ไว้ท่านผู้ชมมาแล้วลองมาคุยกับพี่เขาดูว่ารถแปลกที่ว่านี่แปลกยังไงนะครับผมฟังแล้วแปลกจริงนะครับ มีหลากหลายมากเลย ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามเบื้องต้นนะครับ รวมถึงอาการอื่นๆด้วยเนาะไม่ใช่แค่อยากเซ็ตให้นุ่มนิ่มอย่างเดียวคือช่วงล่างมีปัญหาแก้ได้หมดเลย
ครับ อ่า ก็สอบถามได้ปรึกษาได้ครับ
อ่าครับ
แล้วจริงๆพวกนี้บางทีมัน มีทั้งปัญหาประจำรุ่น
ครับ
ว่าแบบเอ้ยรถรุ่นนี้จะเจอปัญหาแบบเนี้ย
อ่าครับ
หรือว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นหรือมีอะไรปลีกย่อยที่รู้สึกว่ามันค้างคาใจทำที่อื่นไม่จบก็มาคุยกัน
นะครับ ก็ลองปรึกษาเพราะว่าที่นี่ทำช่วงล่างมาก็เป็น10 ปีแล้วเนาะนะครับ ก็ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เข้ามาปรึกษาได้โทรมาปรึกษาหรือเข้ามาให้ดูอาการเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก็ เยี่ยมจริงนะครับ โอเคถ้างั้นวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับยินดีนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Captain DIY ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ